KONDOsan.
ในวันที่สดใส พวกลูกแพะเล่นฟุตบอลกันที่สนาม
นี่ขอร้องขอเล่นด้วยฉันก็อยากเล่นฟุตบอลเหมือนกันน่ะ
เราโจมตีจากด้านซ้ายสกัดไว้ได้โรนัลโดคว้าบอลไปแล้วครับเปเล่ส่งให้เขาและยิงแล้วโก้ โอ้โห เยี่ยมไปเลยครับท่านผู้ชมเอาล่ะปรบมือให้ทีมบราซิลด้วยนะครับเพราะว่าพวกเขาชนะถ้วยเวิลด์คัพเป็นครั้งที่ห้า
เป็นเกมที่เจ๋งมากเลยเราเปื้อนดินไปหมด ไปอาบน้ำกันพวกเราหิวแล้วด้วยอ่ะ
เออแต่ฉันยังไม่ได้เล่นเลยนะเนี่ยเออ
โอเคฉันสัญญาครั้งหน้าจะให้นายเล่นนะแต่ถ้านายอยากไปด้วยก็ได้ เรามีคุกกี้กับนมด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเย้
เฮ้ยหมาป่าเมื่อกี้ยิงลูกสวยเลยนะ
ก็แน่นอนเปเล่สอนฉันเองเขาเป็นเพื่อนสนิทของฉันรู้เปล่า
เปเล่เปเล่นักฟุตบอลในตำนานเปเล่น่ะเหรอ
ใช่ใช่นั่นแหละคือเราคุยกันทุกวันเขาชอบฉันมากเลยล่ะ
นายอะโม้แน่ๆเลยอ่ะนายจะเป็นเพื่อนเปเล่ได้ยังไงเล่าเขาเป็นผู้เล่นที่ดังที่สุดในโลกเลยนะ
ถ้าเธอไม่เชื่อฉันไปริโอเดจาเนโรกันเลยฉันจะแนะนำเธอกับเขาเองน้าของฉันอยู่ที่นั่น
โอเคเราจะไปกับนายไปหาเพื่อนเปเล่ของนายและคุณน้า
เย้
เออได้ได้เลยได้ได้แน่นอนนะนะไปกัน
พอเราไปถึงเราจะไปดูคาร์นิวัลกันด้วย
เย้
หลังจากเดินทางไปถึงริโอเดจาเนโรแม่แพะและลูกของเธอไปเที่ยวดูคาร์นิวัลชื่อดัง
นั่นดูนั่นสิน้าฉันอยู่นั่นน่ะ
ว้าวคุณน้านายนี่เจ๋งจังเลยอะนะ
ยาฮูสนุกจังเลย
ความตื่นเต้นของคาร์นิวัลรายล้อมทุกผู้คนพวกเขามีความสุขและอารมณ์ดี แม่แพะและลูกของเธอกลับมาที่โรงแรมหลังคาร์นิวัลจบลง
มันสนุกดีนะวันนี้น่ะ
ใช่สนุกจริงๆ
เด็กๆจ๊ะพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวหลายที่นะ พักผ่อนกันเถอะจ้าราตรีสวัสดิ์นะ
วันต่อมาแม่แพะและลูกของเธอไปพิพิธภัณฑ์แห่งอนาคต
ว้า
ว้าว
วตระการตาอะไรขนาดนี้เนี่ยพิพิธภัณฑ์เนี่ยเหมือนลอยน้ำเลยนะเนี่ย
ตระการตาอะไรขนาดนี้
อาคารนี้ผลิตไฟฟ้าใช้เองได้ด้วยนะ มันมีแผงโซล่าที่ผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์
เทคโนโลยีกับธรรมชาติเหรอ มหัศจรรย์อย่างเหลือเชื่อ
คุณน้าหวังว่าเราจะไปร่วมมื้อเย็นด้วยพวกเธอจะไปไหมล่ะ
อืม ทำไมนายไม่ชวนคุณเปเล่ด้วยล่ะ จะได้เจอเขาตอนมื้อเย็นนายคิดว่าไง
แม่ก็แน่นอนฉันคิดเอาไว้แล้ว
คุณเปเล่อยู่ไหม บางทีที่นายพูดไม่เป็นอย่างที่พูดเลยอะฮะ
เอ่อ แค่รอกันสักหน่อยเดี๋ยวเขาก็มา
แน่นอนล่ะเขาต้องมาแน่ๆนะ
พรุ่งนี้เราจะไปนั่งเฮลิคอปเตอร์กันนะ หมาป่าเตรียมตัวนะฉันซื้อตั๋วให้นายด้วย
เจ๋งเล
เจ๋งไปเลย
ย
เราจะได้เห็นรูปปั้นพระเยซูคริสต์ที่โด่งดังระดับโลกและสนามกีฬามาราคานังจากเฮลิคอปเตอร์ทัวร์ที่ยอดเยี่ยมรอเราอยู่
โอ้ใครอยู่ตรงนั้น คุณเปเล่หรือเปล่าฮะ
ฮะให้ฉันลงไปเดี๋ยวนี้เลยฉันจะลง
มันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะนายจะลงไปได้ยังไง
ฉันจะใส่ร่มชูชีพแล้วก็โดดลงไปเลยใช่ฉันจะทำแบบนั้นแหละ
ในขณะที่แม่แพะพยายามห้ามไม่ให้มันกระโดดหมาป่าก็กระโดดลงจากเฮลิคอปเตอร์
ฉันมาแล้วเปเล่ รอฉันก่อน เออเกิด โอ้โอ้โอ้ โอ้
หมาป่าห้อยติดกับร่มชูชีพ
โอ้ฉันไม่มีโชคซะเลยฉันคิดจริงๆว่าเป็นเปเล่รูปปั้นนี้น่ะมันดูเหมือนเขาจริงๆเฮ้ย
<laughs> ฮะ
แม่วันนี้เยี่ยมมากเลยอ่ะไปว่ายน้ำที่หาดโคปาคาบาน่ากันดีกว่านะ
หนูก็อยากเล่นฟุตบอลบนชายหาดเหมือนกัน
ฮะ โอเคงั้นไปกันเถอะจ้ะ
ยิปปี้
เย้ ยิปปี้
ทุกคนพร้อมแล้วนะฉันจะเริ่มการแข่งเลย ครับท่านผู้ชมที่รักทั้งสองทีมลงสนามแล้วสภาพอากาศและพื้นสนามเหมาะกับการเล่นฟุตบอลมากหลังจากโยนเหรียญแล้วเนี่ยทีมบราซิลจะเริ่มการแข่งด้วยที่คาดผมสีเหลืองคาดเขียวนะครับ เอาละครับทีมฝั่งตรงข้ามบุกไปแล้วดูเหมือนกำลังจะทำประตูด้วยยิงและลูกออกไปแล้วนะครับน่าเสียดายมากเลยตอนนี้บอลอยู่ที่ทีมของเราแล้วนะครับเอาละครับพวกเขาเนี่ยไวเหมือนกับพายุเลยไม่มีผิดนะครับผู้เล่นต้องการส่งลูกครับ
ส่งบอลมาให้ฉัน
ไม่ไม่ส่งมาให้ฉันดีกว่าเย่เย่
ฉันรออยู่นักดนตรีส่งมาจ่ายเลียดพื้นมาเลย
ไม่นะไม่ส่งมาให้ฉันเตะโด่งมันเลยก็ได้
เมื่อเห็นหมาป่าอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบ แพะนักดนตรีจึงส่งบอลให้มัน หมาป่าออกตัวกระโดดขึ้นกลางอากาศและเตะบอลด้วยลูกเตะเปเล่ ทุกคนมองไปที่บอล จนถึงกับกลั้นหายใจ
เข้าไปแล้วครับโก้โก้ โอ้พระเจ้าช่างเป็นประตูที่ยอดเยี่ยมจริงๆเลยครับเยี่ยมมากเลย บราโว ฮูเด หมาป่า นายเก่งที่สุดเลยยาฮู
เก่งจังเลย